ทุกคนสวัสดีครับ ทุกคนสวัสดีครับ นี่เราอยู่ที่หาดพัทยานะฮะ พัทยาที่หลีเป๊ะฮะ ไม่ใช่พัทยาที่ชลบุรีนะฮะอันนั้นเป็นเคยได้ยินเพลงหาดพัทยาพัทยาลาก่อนไหมลาแล้วลาหาดพัทยาลาก่อนดูสวยมากแต่จะบอกอะไรให้ กลายเป็นว่าตั้งแต่ที่เรามาเนี่ยเราประทับใจที่ sunrise ที่สุดเพราะสวยสวยที่สุดเกาะกระนะฮะเกาะมูเซนอูเซนก็อยู่ที่นั่นทุกคนสวยมากน้ำทะเลสวยแล้วก็ชายหาดสวยชายหาดอาจจะไม่กว้างแบบนี้นะฮะที่นั่นจะไม่มีขยะพลาสติกแต่ที่นี่ก็สวยฮะเห็นไหมฮะเนี่ยฮะใครมาพักที่ไม่ได้ว่านะใครชอบสไตล์แบบนี้รีสอร์ทแบบสไตล์แบบอย่างเงี้ยแล้วชอบหรือว่าใกล้ถนนคนเดินแล้วชอบก็ไม่ว่าแล้วแต่คนชอบแต่เราอยากให้ไปนะครับ Castaway Resort จะรู้เลยว่า Castaway Resort นี่คือสุดยอดมากที่พักสวยออกแบบสวยธรรมชาติเลิศนะฮะเมื่อกี้ผู้ชายคนนี้เขาเขาถอดเสื้อไปแล้วก็ปีนขึ้นเรือเซ็กซี่มากค่ะวิวสวยมากนะฮะแต่ถ่ายอีกช่องหนึ่งไว้แล้วทุกคนให้คนได้ดูว่าความงามธรรมชาติของชาวทะเลประมงนั้นเรือยอชต์เรือเฟอร์รี่ก็อยู่ตรงนี้ฮะทุกคนนี่คือหลีเป๊ะมาลดีฟเมืองไทยแต่ถ้าเกิดใครไปอีกฝั่ง sunrise แต่ไป sunset ก็ได้ฮะ sunset อยู่ตรงนู้นนะพระอาทิตย์ตกดินนี่ sunrise จะเป็นพระอาทิตย์ขึ้นตรงฝั่งของเอ่อ Castaway Resort ทุกคนจ้ะใครชอบแนวบรรยากาศชายหาดแบบนี้ทะเลแบบนี้ตรงฝั่งของพัทยาก็มามาเที่ยวแถวนี้ได้แล้วก็กลับไปที่ Castaway เหมือนเดิมไปนอนไปชิลไปไลฟ์สดอวดให้โลกรู้ว่ารีสอร์ทที่ดีที่สุดก็คืออยู่ย่าน Sunrise ชื่อว่า Castaway Resort ไม่ได้สวยอย่างเดียวนะฮะใหญ่ด้วยนอนสบายเป็นสองชั้นออกแบบแต่เขาบอกว่าเจ้าของเป็นคนฝรั่งไหมเขามีความเป็นธรรมชาติเขาก็เลยออกแบบให้ธรรมชาติที่สุดทุกคนจ้ะแล้วก็ทะเลที่นั่นก็สวยอ่ะไปดู อี พี อื่นแล้วกันไม่ได้แบบว่าอวยนะอยากให้ทุกคนอะไรดีเราก็บอกว่าดีอะทุกคนเข้าใจไหมอะไรดีกว่าเราก็บอกว่าที่นั่นอย่างทะเลตรงนั้นเนี่ยดีกว่าจริงๆแต่ชายหาดอาจจะเล็กเน้นน้ำทะเลเน้นเกาะกระดำน้ำดูปะการังอยู่ตรงหน้ารีสอร์ทเลยสามารถว่ายน้ำไปเกาะกระเดินรอบเกาะได้แล้วก็มีชายหาดรถอันนี้เขากำลังจะนั่งเรือเขาจะกลับนี่ฮะแต่เราไปกับอาคิราสปีดโบ๊ททุกคนนะฮะไปกันเยอะเลยนักท่องเที่ยวอ๋อรีสอร์ทที่อยู่ฝั่งหาดพัทยาก็มีหลากหลายอยู่นะทุกคนว้ายผู้ชายคนนี้ถอดเสื้อเราไปดูหน่อยไหมนี่ค่ะตรงทางเข้า welcome เกาะหลีเป๊ะเราถ่ายไว้หลายคลิปมากทุกคนต้องทยอยดูนะไม่ใช่ดูคลิปเดียวจบคลิปเดียวจบแล้วก็หายไปเลยเราต้องคิดถึงกันว่าช่องของเราเนี่ยไปไหนมาบ้างเอาคลิปเก่าคลิปใหม่มาถ่ายเพิ่มอะไรประมาณนี้เห็นไหมว้ายนี่ไงฝรั่งหุ่นดี นี่ค่ะ Walking Street ทุกคน คุณดีไหม นี่ค่ะ Walking Street ทางขึ้นไปนุชโรตีชาชัก ไปร้านนีปาปาย่าทุกคน คุณดีไหมทุกคนลองดูสิ ซูมเอาเองนะทุกคน เดี๋ยวเขาจะหาว่าเราเนี่ย นะฮะบ้ากามนะฮะเราถ่ายให้ดูเพื่อจะเห็นบรรยากาศว่ามาทะเลก็ต้องมีเจอสิ่งแบบนี้ที่มันแบบรู้สึกแบบ เอ่ออาหารตาคนเข้าใจไหมนี่ค่ะขยะพลาสติกตรงฝั่งพัทยาจะเป็นแบบนี้แต่ความสวยของทะเลเนี่ย ไม่สามารถถูกทำร้ายได้ ตรงนี้ค่ะนี่ค่ะ Walking Street ทุกคน อ่ะพอยัง ดูพอแล้วยังทุกคน อ่ะเราทำเป็นเดินเข้าไปใกล้ๆเดินแบบว่าทำเป็นสายตาคนก็จะมองอีกอันหนึ่งแต่กล้องก็จะจับอยู่จุดโฟกัสอยู่ตรงนี้ค่ะพระอาทิตย์ขึ้นจะอย่างนี้ทุกคนจ๋า นี่ทะเลเห็นไหมนี่หาดพัทยานะซึ่งจะอยู่ตรง ตรงทางขึ้น นะฮะทางขึ้น เกาะหลีเป๊ะ Walking Street ทุกคน หน้าตาดีอยู่นะทุกคนหุ่นดีฮะ หน่วยก้านเขาดีทุกคน นี่ฮะรอยสักเขาสวยทุกคน อืม นี่ฮะ นี่ทะเลนะทุกคน เห็นไหม เนี่ย ดูหมามองเลยเลย นี่หมามอง อ่ะนี่เขาเดินไปแล้วหุ่นดีฮะทุกคนถือว่าใช้ได้หน่วยก้านดีไม่ได้สูงใหญ่มากนะฮะแต่ก็สมส่วนรอยสักสวยมากหน้าตาก็ไม่ขี้เหร่นะฮะไปนี่คือถนน Walking Street ทุกคนจ๋า ให้เห็นชัดๆเนาะเรือ นี่ฮะ จะได้ไม่ได้มาบ่อยไงอาจปีละครั้งสองครั้งแต่ก็คือเราก็ต้องถ่ายเก็บเอาไว้ให้ทุกคนได้ดูเวลาคิดถึงนี่คือ do not feed animal ที่ห้ามให้อาหารสัตว์นะทุกคนเพราะเขาเลี้ยงอย่างดีค่ะ แต่นี่นอนสบายมันชอบขุดดิน นี่ฮะ รู้ไหม มีปลากระพงด้วยทุกคนนี่ปลากระพง ดูทะเลสวยนะนี่นี่นี่ดูตรงนี้สิ นี่เห็นไหมมันเป็นสีเห็นไหมไล่เฉดสีตรงนั้นนะฮะ ไล่เฉดสีสวยมาก นะฮะ อ่ะเราเดินตรง Walking Street ต่อกลับที่พักแคสเวย์ไปหาอาหารเช้ากินเดี๋ยวเราจะไปนีปาปาย่าไหม ไปกินส้มตำร้านนีที่เขาดังมากทุกคน นี่ฮะหาดพัทยาจะเป็นร้านอาหารเช้าทุกคน เลิศมากร้านอาหารเช้าเป็นแนวสเต็กเนาะ อ่าแต่โรงแรมโรงแรมของทุกที่แหละเขาก็มีอาหารเช้าให้แล้วอย่างที่แคสเวย์อร่อยมากอาหารเช้าคือนี่นุชโรตีชาชักสาขาสองทุกคน นี่อาหารเขาเลิศจริงฮะโรตีชาชักก็อร่อยมากใครกินชาชักแล้วแบบจะติดใจฮะของสตูลเขาดังอยู่แล้วไงฮะ อืม สวยนะทุกคน สตูลเกาะหลีเป๊ะ เขาขึ้นชื่อลือชา นี่ไง อาวชาทุกคน ยังไม่เปิดก็เปิดสิบโมงถึงสี่ทุ่มอาวชานะจ๊ะตรง Walking Street ทุกคน นี่นุชโรตี นุชโรตีผลไม้ชาชัก อันนี้สาขา สาขาสี่ทุกคนจะอ่าเจอแล้ว นะฮะ นี่ฮะสามล้อห้าสิบบาททุกคน นี่ฮะ คนละห้าสิบบาทสามล้อ ตรงนี้จากบางรุนนะฮะบางรุนสาขาสามเราสามารถไป หาดซันเซ็ตได้ที่เมื่อวานเราเดินไปฮะทุกคนจ๋า เดินทะลุถึงกันหมดแต่ถ้าเกิดไปตรงนี้จะค่อนข้างหนึ่งกิโลกว่าทุกคนหนึ่งกิโลแมว นี่จ้า นุชโรตีชาชักสาขาแรกทุกคน นี่ฮะ สาขาหนึ่งด้วยนะเนี่ย นี่ฮะเปิดแล้วทุกคนอร่อยมาก นี่ฮะ นี่จ้าโรตีชาชักนุชโรตีนุชโรตีผลไม้นะฮะโรตีผลไม้โรตีชาชักค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะเดิน กลับ นะฮะ นี่ฮะ ถนนคนเดินตอนเช้าทุกคน เมื่อกี้เราเดินออกมาจากสาขาหนึ่งของนุชโรตีผลไม้โรตีชาชักอะฮะก็จะเจอนี่สาขาสามเขามีทั้งหมดใส่สี่สาขานี่สาขาสามแต่ตรงนี้เรายังไม่เคยไปเลยเนี่ยเหมือนกับจะออกไปซันเซ็ตได้ด้วยทุกคน นะฮะ ตรงนี้ออกไปไหนคะ ฮะ ซันเซ็ตใช่ไหมอ๋อทางนี้โรตีนุชโรตีผลไม้ชาชักสามารถออกตรงนี้ไปซันเซ็ตได้เหมือนกันทุกคนแต่ยังไม่ได้ไปทางนี้เนาะ นี่ฮะ Walking Street อยู่ตรงนี้เองอยู่หน้าร้านสาขาสามของนุชเลยนี่ไงคุณมะม่วงนี่มะม่วงนะครับมะม่วงเขาราคาดีอร่อยมากมะม่วงเบา นะฮะเนี่ย มะม่วงเบาค่ะทุกคนจะราคาดีมะม่วงเบาลอยแก้วอร่อยมากเนาะ มันจะหอมยางมะม่วงหาดใหญ่มะม่วงเบาหาดใหญ่แล้วนี่พี่เขาขาย รอบเกาะเลยนะปลูกเองเคยกินไหมมะม่วงเบา หนูไม่ชอบมันเปรี้ยวหอมอร่อยนะเอาไปยำใส่มะม่วงใส่น้ำพริกกะปิก็อร่อยมันจะเปรี้ยวแบบน้ำลายไหลแล้วบางคนก็ไปแช่อิ่มลอยแก้วสดๆนี่กินกับกะปิยังอร่อยเลย นะฮะนี่ฮะเมื่อวานที่ไปสาขาหนึ่งอร่อยมากเลยแกงเหลืองโรตีอร่อยมากไม่ผิดหวังเลยมีสี่สาขานุชโรตีผลไม้ทุกคนเนี่ยฮะมาจากเอ่อแคสเวย์เดินมานะอยู่ตรงด้านนี้เลยนะดักสี่สาขาเลยรถปังมากนะฮะ นี่ไงนี่ส้มตำทุกคนเห็นไหมมาหลีเป๊ะไม่ได้ยากเลยเดินก็ถึงกันหมดนี่ถนนคนเดินนี่ส้มตำทุกคน นะฮะ นี่ค่ะบรรยากาศ แถวแถว Walking Street ที่จะไปนี่จริงๆทะเลอยู่ Sunrise อยู่ข้างหน้าเราฉะนั้นเนี่ยในช่องของเราจะมีแบบที่กินที่เที่ยวที่น่าไปอยู่แล้วแหละน่าเยือนไม่นั้นคงไม่ไปเอามาฝากนะฮะอย่างไปเกาะกูดคาบาน่าก็สวยอีกแบบหนึ่งมาหลีเป๊ะที่ตรงแคสเวย์รีสอร์ทก็สวยเลิศอีกแบบหนึ่งนะฮะชุมพรการ์เด้นน้องใหม่รีสอร์ทที่หาดทรายรีก็เลิศอีกแบบหนึ่งนะฮะไปตรงไปตรังพัทลุงนะฮะที่ล้านนาโฮมสเตย์ก็จะเป็นเขาอกทะลุกลางทุ่งนาสวยมากทุกคน ว้ายดูสิเขาถอดเสื้อกันดูสิทุกคนน่ารักมาก นะไปเหนือไปพักที่ไหนก็มาค้นหาในนี้ได้ไปลำพูนไปพักโรงแรมอะไรเชียงใหม่มีกี่โรงแรม วัดที่เป็นชื่อนามมงคลวัดลอยเคราะห์วัดดับภัยวัดดวงดีวัดหมื่นล้านไปแล้วจะเป็นมงคลตามชื่อวัดเลยทุกคนดูจะฝนร้องรอยฝนตกหรือจะไป เอ่ออยุธยา ไปรีสอร์ทอะไรเยอะฮะเราไปร้านดีๆทั้งนั้นโรงแรมดีๆน่าสนับสนุนฮะทุกคนจ๋านะครับสุราษฎร์ไปที่ไหนณทับเที่ยงที่ตรังอย่างเงี้ยนะครับหาดใหญ่ไปเดอะเดอะพักที่เดอะเรสนัชนาฮิลบูติกรีสอร์ทที่เลิศมากอยู่ทางไปสนามบินแล้วก็จะมีรูทีรูมคาเฟ่ที่ดีที่สุดอยู่ตรงนั้นด้วยทุกคนจ้ะนี่ฮะเรากำลังจะกลับ ไปอีกนิดนึงเนาะยังไม่ถึงออย่าเลี้ยวผิดนะฮะเดี๋ยวเข้ารีสอร์ทผิดนะทุกคน เพราะบางรีสอร์ทเขาจะนี่ฮะก็จะเขียนเอาไว้ห้ามเข้านะฮะ no public access allowed private road ก็คือเป็น เฉพาะลูกค้าเขาไม่ใช่แบบเป็นทางสาธารณะที่เราจะเดินเข้าไปได้นะฮะ อุ๊ยมุมนี้สวยเนาะพลูด่างยักษ์เกาะ สวยไหมสวยมีร้าน ขายของตอนเช้าผลมงผลไม้ นี่ฮะแคสเวย์ทุกคนเราเลี้ยวซ้ายตรงนี้เลย เลี้ยวซ้ายตรงนี้ก็ถึงทะเลเลยนะครับ นี่ไงผักบุ้งกินกับส้มตำร้านเจนี่ปาปาย่างคุณนะรสมากเอาเราเลี้ยวตรงนี้ฮะ อย่าเลยไอ้ต้นไม้สวยอีกแล้วทุกคนดูสิ นี่ฮะแคสเวย์รีสอร์ททางเข้าจะเป็นแบบนี้เลยลงอีกนิดหนึ่งห้าสิบเมตรก็ทะเลสวยมากที่พักเลิศมาก นี่ครับทุกคนเห็นไหมฮะทะเลอยู่ข้างหน้าเลยที่สว่างเป็นรูๆอะฮะ ที่พักจะเป็นหลังๆแบบนี้ นี่ครับห้องของเราครับทุกคน ห้องของผมนะครับมีทะเลพาดูทะเลนิดหนึ่ง นี่ครับ Sunrise นี่คือหาด Sunrise ตรง Castaway Resort นะฮะ เห็นไหมฮะ นี่หลังจากฝนตกนะจ๊ะทุกคน